คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องที่มีคนเนี่ยเขาร้องเข้ามายังสำนักข่าววันนิวส์นะครับปั้นจั่นถล่มทับบ้านทั้งหลังนะฮะแล้วปรากฏว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยโยนกันไปโยนกันมาว่าใครจะรับผิดชอบผ่านไปนานกว่าสัปดาห์ดูสภาพสิฮะ คำถามคือจะอยู่ยังไงครับ คนที่บ้านหลังนี้จะอยู่ยังไงครับนี่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านเรือนภายในซอยสุเหร่าวัดเกาะเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ ผู้เสียหายเอามาร้องกับสำนักข่าววันนิวส์ครับบ้านพักที่เห็นอยู่นี้ถูกปั้นจั่นที่กำลังก่อสร้างบ้านที่อยู่ติดกันหล่นใส่หลังคาจนบ้านเกือบเสียหายทั้งหลังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ 27 สิงหาคม วันนั้นวันที่เกิดเหตุมีคนอยู่ในบ้าน 3 คนหนึ่งในนั้นได้รับบาดเจ็บอีก 2 คนเคราะห์ดีเหลือเกิน เป็นผู้สูงวัยที่ป่วยติดเตียงด้วยคนหนึ่งเคราะห์ดีที่ว่าคือปั้นจั่นมันไม่ถล่มมาตรงนั้นเห็นไหมฮะ เรื่องนี้ครับคุณครินทร์กมุตโยธินครับผู้สื่อข่าวสำนักข่าววันนิวส์ลงพื้นที่ไปพบว่า บ้านหลังนี้เป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูน2ชั้นสร้างมานาน30 ปี ได้รับความเสียหายไป 70% นะครับคืออยู่ไม่ได้ครับเจ้าของบ้านเนี่ยเอาป้ายมาติดนะบอกว่าเป็นเขตอันตราย เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสรุดาครับนี่อันตรายห้ามเข้าเห็นไหม เล่าให้นักข่าวเราฟังบอกว่าจนถึงตอนนี้บริษัทรับเหมาสร้างบ้านและบริษัทที่ดูแลควบคุมการทำงานของปั้นจั่นยังไม่ได้ข้อสรุปเลยนะฮะว่าจะดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรบ้าง ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สน.มีนบุรี พยายามจะติดต่อพูดคุยไกลเกลี่ย แต่หน่วยงานใดๆโยนกันไปโยนกันมาไม่รู้ใครต้องรับผิดชอบกันแน่ ตอนนี้เขาบอกลำบากมากครับอยู่ไม่ได้ต้องไปขอพักอาศัยบ้านญาติที่อยู่แถวนั้น เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นก็เอาออกมาไม่ได้เพราะว่ามันโดนทับไปหมดฮะ มีแต่ถุงยังชีพของสำนักงานเขตมีนบุรีที่เอามามอบให้4ถุง ตามจำนวนคนในครอบครัวตอนนี้ก็ใช้ถุงยังชีพนี่แหละประทังชีวิตครับ
ตกลงไม่มีข้อมูลอะไรให้เรา มีแต่ว่าเรายื่นไปว่าเรามีของทรัพย์สินในบ้านเสียหายเท่านี้เท่านี้เท่านี้เป็นรายการให้เขาไป ซึ่งวันแรกที่เขามาหาเราในวันที่ 28 สิงหา เราบอกว่าเรายังไม่เรียกร้องอะไร แต่ให้คุณไปคิดกันมาก่อนว่าจะชดเชยให้ทางผู้เสียหายเท่าไหร่ ไม่มี feedback อะไรกลับมา ทางผู้รับเหมาก็โยนไปให้ทาง เจ้าของปั้นจั่น ทางปั้นจั่นเขาก็บอกว่าให้เราติดต่อทางผู้รับเหมา เพราะว่าเขาดีลกับผู้รับเหมาอยู่ เจ้าของบ้านทางเนี้ยค่ะเขาก็ดีลกับผู้รับเหมาอยู่ ก็ควรที่จะทำตามขั้นตอน
เหมือน
ยังไม่มีใครรับผิดชอบเป็นตัวเป็นตน
นี่ฮะตกลงเจ้าของบ้านฝากถามครับผู้รับเหมาหรือเจ้าของปั้นจั่นดีฮะที่จะเป็นคนรับผิดชอบหรือจะรับผิดชอบร่วมกันดีครับ เพราะว่าอะไรครับวันเกิดเหตุเนี่ยมีลูกสาวเจ้าของบ้านนะฮะอายุ18นอนอยู่ตรงบริเวณปั้นจั่นถล่มลงมาพอดีครับแต่เคราะห์ดีที่คานของบ้านเนี่ยมันรองรับไว้ได้ครับก็เลยบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วใกล้กันก็เป็นห้องนอนของคุณตาวัย70ที่นอนป่วยติดเตียงมานานกว่า19ปีครับ วันนี้เนี่ยผู้เสียหายพยายามติดต่อหาคนรับผิดชอบนะครับแต่เหมือนเดิมครับ ไม่มีการตอบรับใดๆเลยนะครับก็เลยตัดสินใจว่าจะเดินทางไปยังกระทรวงยุติธรรมในวันพรุ่งนี้ต่อไปครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้